สวัสดีเจอกับสาวตีกอล์ฟกับ Super Golf Drive มาลุ้นกันครับ scatter ตัวนี้จะเป็นถ้วยรางวัลนะ ไปกันเลยครับดูว่า bet 12 บาทแตกเยอะไหมครับเกมนี้ เปิดระบบปั่นไปก่อนนะครับ12ขอปั่นสัก 4-5 ตา เราขอมาทำกำไรแบบรวดเร็วทันใจครับ ติดตามได้เลยครับเทคในการทำกำไรนะครับได้กำไรแล้วถอนออกง่ายๆเลยฮะ เปิดระบบไปครับ ปั่นไปก่อนครับ ฮะ ขอเดิมพันไปที่180เลยแล้วกันนะฮะ เกมนี้เป็นเกมกอล์ฟที่ น่าเล่นเหมือนกันครับนี่ฮะไปแล้วคูณ3ครับ สาวนักกอล์ฟครับ มาอีกแล้วสาวนักกอล์ฟ เป็นเกมที่แตกดีเหมือนกันนะครับเกมนี้ ก็เปิดฟังก์ชันเทอร์โบใส่เลยนะฮะ ดูว่ามันแตกเยอะใช่ไหมฮะ นี่ฮะ ได้คูณ4ไปแล้วฮะเกมนี้อ้าวถุงมือมาเป็น ไม่ได้ไหลนะ ไปเลยก๊อป4ลูก ขอถ้วยรางวัล scatter เข้ามาไหม นี่ครับโอ้โห scatter มา พร้อมกันนี้ แต่ยังไม่เข้า scatter มาโคตรดีนะแต่ไม่ครบสูตรนะ เกมนี้ก็มี scatter 4ตัวนะฮะ ตีแตกอยู่ครับไหลครับ ช็อตแบบไหลๆครับ ฟาดเข้าไปนะ ฟาดกลับเข้าไปครับตีกลับเข้าไปครับ คูณ5 เคเบิ้ลครับ รับไปนะครับเงินรางวัลก้อนโต ก็แค่ scatter เข้าเท่านั้นแล้วครับเราก็จะรวยกันเลย นี่ฮะมา2ตัวแล้วฮะ ตัวที่3ไม่มา2มาแต่2ครับ มาแล้วฮ scatter โอ้ยวายมาแทนเนี่ย ถ้วยมาครับถ้วยPG ครับถ้วยทองครับนี่ เคระเบิดอีกไหมครับโอ้ไม่ได้นะ ขอปั่นแบบไหลๆให้ scatter เข้ามาฮะ ลองใส่ auto สัก30ดูฮะ scatter จะเข้าไหม
화이팅!
คูณ5มาแล้วฮะ
멋지네요.
แบบนี้ รับเต็มเลยฮะโอ้โห ของ โอ้โหเปิด auto โคตรปังครับเกมนี้เข้าทุกดอกเลยฮะโอ้โห โอ้โห เหมือน free spin ยังไงก็ไม่รู้ครับโอ้โห มาทุกดอกครับช็อตกันทุกหน้าเลยฮะนี่โอ้โห มันเหมือนกันนะครับเกมนี้ โอ้โหช็อตมา
화이팅!
ได้คูณ3อีกแล้ว เอา10มาเต็มจออีก
멋있어요.
Scatter มานะเฮ้ย10ไปเต็มจออีกแล้วฮะ K มาครึ่งจอไปฮะไม่รู้คูณเท่าไหร่ครับเกมนี้มาแล้ว มาปังๆครับ คูณ6 K มาอีก
대박!
scatter ไม่เข้าครบ3สักทีฮะ ล่อตาเลือกใจเหลือเกิน หมวกมา โอ้โหดอกนี้ครับ ลุ้นเลยฮะ10เต็มจอไปอีก
최고예요.
6,000เลย แถม scatter มาอีกด้วยนะ ติดตามกันได้เลยครับเกมนี้ครับพี่ๆครับ ติดตามกันได้เลยครับผมเปิดโหมดเทอร์โบนี่เข้าโคตรดีฮะ ปั่นธรรมดานี่ก็ไหลฮะ โอ้ ตัวคูณลูกกอล์ฟมาแบบเต็มที่เจมานี่เข้าเต็มที่เลย